ตอนออกกำลังกายเนี่ยรู้สึกเวียนหัวขึ้นมา ตอนนั้นก็คิดว่าตัวเองเกิดอาการโลหิตจางหรือเปล่าก็เลยนั่งพักนะคะ แต่แล้วจึงรู้ว่ากำลังเกิดแผ่นดินไหวต่างหาก ตอนเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่โทโฮคุ ประเทศไทยได้ระดมเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยในญี่ปุ่นกว่า 2,000 ล้านเยน กำลังหาช่องทางว่าจะสามารถช่วยเหลือประเทศไทยได้อย่างไรได้บ้าง ถึงจะเป็นประเทศที่ไม่เคยเกิดแผ่นดินไหว และตึกไม่ได้ออกแบบให้ทนทานต่อแผ่นดินไหว แต่ก็ไม่ควรที่จะพังเพราะแผ่นดินไหวระดับ 3 ตึกนี้เนี่ยสร้างด้วยวัสดุอะไรกัน คุณภาพแบบจีนๆไม่น่าแปลกใจเลย จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเมียนมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย และก็ทำให้เกิดความเสียหายครั้งใหญ่ในกรุงเทพ นอกจากคนไทยจะตื่นตกใจกันเป็นอย่างมากแล้ว คนญี่ปุ่นเองก็ตกใจไม่แพ้กันนะคะ มาดูกันค่ะว่าคนญี่ปุ่นมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้กันบ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นขอพาไปดูคนญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทย และเป็นส่วนหนึ่งในผู้ประสบภัยเหมือนพวกเรากันก่อนนะคะ อย่างคุณคนนี้ค่ะ อาศัยอยู่คอนโดที่มีทางเชื่อมตึก เห็นทางเชื่อมพังลงมาต่อหน้าต่อตา เขาโพสต์ทันทีที่เกิดเหตุเลยค่ะ เขาบอกว่าแผ่นดินไหวในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยที่ทำใจเตรียมพร้อมกับความตาย เนื่องจากอาศัยอยู่ชั้น 40 กว่า จึงตัดสินใจไม่หนีลงจากตึก เพราะลงไปกว่าจะถึงก็ตายอยู่ดีค่ะ มีคนกดให้กำลังใจมากกว่า 200,000 คนเลยนะคะ ซึ่งสุดท้ายเขาก็หนีออกจากตึกค่ะ แล้วพอสถานการณ์สงบทางตึกก็ให้ขึ้นไปเอาของ เขาต้องเดินขึ้น 40 ชั้นบอกว่าเหนื่อยมาก แต่ทุกคนก็คอยให้กำลังใจกันทั้งที่ไม่รู้จักกัน และทางคอนโดก็ได้เตรียมห้องพักให้ที่โรงแรมเชอราตันด้วยนะคะ คนญี่ปุ่นอีกหลายคนก็โพสต์คลิปตอนเกิดเหตุนะคะ อย่างคุณคนนี้ค่ะเขาบอกว่าเขากำลังออกกำลังกายอยู่ชั้น 37 ชั้นบนสุดของตึกนะคะ ตอนออกกำลังกายเนี่ยรู้สึกเวียนหัวขึ้นมา ตอนนั้นก็คิดว่าตัวเองเกิดอาการโลหิตจางหรือเปล่าก็เลยนั่งพักนะคะ แต่แล้วจึงรู้ว่ากำลังเกิดแผ่นดินไหวต่างหาก ซึ่งข้างยิมออกกำลังกายเนี่ยก็คือสระว่ายน้ำอย่างที่เห็นนะคะ เขาบอกด้วยค่ะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าถึงเวลาต้องตายเนี่ยก็ต้องตายนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นนาทีระทึกมากๆ ขนาดคนญี่ปุ่นก็ไม่คาดคิดนะคะว่าจะเกิดแผ่นดินไหวที่แรงขนาดนี้ขึ้น คนต่อมาค่ะเขาบอกว่าคนเมียนมาและคนไทยไม่เคยประสบกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เช่นนี้มาก่อน ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรก ดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่อาจจะรู้สึกหดหู่ สุขภาพจิตของผู้ประสบเหตุเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการเยียวยานะคะ การมาพูดข่มว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นที่เจอแผ่นดินไหวบ่อยๆแล้วก็จุดๆๆหรือพูดว่าแผ่นดินไหวแค่นี้เอง เลิกได้ก็เลิกเถอะนะคนที่พูดแบบนี้เนี่ย หลังจากนั้นคลิปตึกถล่มเนี่ยก็เริ่มถูกแชร์ให้ชาวญี่ปุ่นได้รับรู้นะคะ ซึ่งตึกดังกล่าวเนี่ยก็คือตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่นั่นเอง ตอนแรกคนญี่ปุ่นก็คอมเมนต์กันว่านี่มันเรื่องจริงหรอ คือไม่อยากจะเชื่อกันเลยค่ะ จนไปออกข่าวที่ญี่ปุ่นก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ใน YouTube เองเนี่ยแต่ละคลิปยอดวิวหลายหมื่นหลายแสนจนถึงขนาดหลักล้านวิวเลยค่ะ ทั้งสรุปเหตุการณ์ วิเคราะห์สาเหตุพร้อมด้วยคอมเมนต์จำนวนมากมาย มาดูกันนะคะว่าคนญี่ปุ่นเขามีความเห็นว่ายังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่คุณคนแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเดือนก่อนไปกรุงเทพมา เห็นอาคารที่เพิ่งสร้างใหม่ๆ มีรอยร้าวที่ด้านนอกแล้ว แม้มองด้วยสายตาคนที่ไม่มีความรู้ ก็ยังรู้สึกว่าอาคารจำนวนไม่น้อยในกรุงเทพนั้นดูเปราะบาง คนไทยคงไม่คาดคิดว่าจะเกิดแผ่นดินไหว คนไทยที่รู้จักเนี่ยก็ตกใจมาก บอกว่าไม่เคยเจอแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มาก่อน ก็ขอให้เกิดความเสียหายและความสูญเสียน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณคนต่อมานะคะ เขาบอกว่าคนไทยวัย 40-50 หลายคนประสบเหตุแผ่นดินไหวเป็นครั้งแรกในชีวิต เพราะประเทศไทยเกิดแผ่นดินไหวขึ้นน้อยมากๆ ไม่แปลกใจเลยที่คนไทยจะตื่นตระหนกนะคะ การก่อสร้างอาคารก็เหมือนไม่ได้คำนึงถึงการออกแบบให้ทนต่อแผ่นดินไหวจึงทำให้พังทลายลงมา แผ่นดินไหวที่รุนแรงขนาดนี้อาจจะมี after shock ตามมายังไงก็ขอให้คนเมียนมาและคนไทยปลอดภัย คนต่อมานะคะเขาบอกว่าเคยอาศัยอยู่กรุงเทพมาก่อน มันต้องน่ากลัวมากแน่ๆ เพราะว่าแทบไม่เคยมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น อาคารในกรุงเทพก็อาจจะไม่ทนทานต่อแผ่นดินไหว ควรเตรียมตัวไว้เสมอว่าอาจจะต้องอพยพไปตรงไหนถึงจะปลอดภัย และควรจะรู้เส้นทางอพยพไว้ ขอให้ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตไปสู่สุคติ และคนญี่ปุ่นอีกหลายคนนะคะ ก็นึกถึงเหตุแผ่นดินไหวญี่ปุ่น ซึ่งคนไทยเนี่ยช่วยบริจาคให้เยอะมากๆ ครั้งนี้ก็เลยอยากจะตอบแทนอยากจะช่วยเหลือคนไทยนะคะ อย่างคุณคนนี้ค่ะเขาบอกว่าหวังว่าความเสียหายจากแผ่นดินไหวที่ประเทศไทยจะไม่ลุกลามไปมากกว่านี้ ตอนเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่โทโฮคุ ประเทศไทยได้ระดมเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยในญี่ปุ่นกว่า 2,000 ล้านเยน เป็นจำนวนเงินสูงสุดเป็นอันดับ 3 ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาและไต้หวันเลยนะคะ แถมคนไทยยังจัดแคมเปญ Fight Japan ด้วย เขาก็เลยกำลังหาช่องทางว่าจะสามารถช่วยเหลือประเทศไทยได้อย่างไรได้บ้างนะคะ จากความเห็นที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งเป็นห่วงคนไทย ขอให้ไม่มีใครบาดเจ็บ จนถึงให้ความสนใจเป็นอย่างมากกับโครงสร้างของตึกที่ถล่มในกรุงเทพ โดยหลายๆคนเนี่ยก็มาช่วยอธิบายโครงสร้างป้องกันแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นเพื่อจะมีประโยชน์อะไรบ้าง จนในที่สุดข่าวที่ว่าบริษัทจีนเป็นผู้ร่วมสร้างตึกนี้เนี่ยก็ได้ถูกรายงานในช่องข่าวญี่ปุ่น โดยข่าวช่อง ANN News รายงานว่าอาคารสูงที่อยู่ระหว่างก่อสร้างนี้เป็นโครงการร่วมทุนระหว่างบริษัทก่อสร้างรายใหญ่ของไทย และบริษัท China Railway Number 10 นะคะ ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของจีน และบอกด้วยว่าปัจจุบันข้อมูลบนโซเชียลมีเดียของบริษัทจีนเนี่ยถูกลบออกไปหมดแล้วนะคะ คราวนี้แหละค่ะคนญี่ปุ่นปรี๊ดแทนเลย และมีการร่วมใส่ใจกันเป็นจำนวนมาก ความเห็นจะเป็นยังไงไปดูกันต่อนะคะ มาเริ่มกันที่คุณคนแรกเลยค่ะ คุณคนนี้ค่ะเขาบอกว่านี่แหละคุณภาพแบบจีนๆ แล้วก็อึ้งมากด้วยที่ข้อมูลโดนไล่ลบไปหมดแล้ว คุณคนต่อมาค่ะเขาบอกว่าการลบออกก็คือการพยายามหนีความรับผิดชอบ คุณคนต่อมาค่ะเขาบอกว่าอย่าสร้างปัญหาให้ประเทศอื่นด้วยงานห่วยๆของเองค่ะ คุณคนต่อมาค่ะบอกว่าถึงจะเป็นประเทศที่ไม่เคยเกิดแผ่นดินไหว และตึกไม่ได้ออกแบบให้ทนทานต่อแผ่นดินไหว แต่ก็ไม่ควรที่จะพังเพราะแผ่นดินไหวระดับ 3 ตึกนี้เนี่ยสร้างด้วยวัสดุอะไรกัน ความเห็นถัดมานะคะเขาบอกว่าคุณภาพแบบจีนๆไม่น่าแปลกใจเลย ไม่เพียงแต่อาคารและเขื่อนถล่มเท่านั้น แต่พวกของใช้ในชีวิตประจำวันก็พร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อ ชีวิตซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะคะ ได้โปรดใช้สินค้าของญี่ปุ่น ซึ่งในไทยก็มีการชื่นชมอาคารที่สร้างโดยบริษัทญี่ปุ่นอย่างโอบายาชิพอดีเลยนะคะ และโพสต์ที่คนไทยชื่นชมบริษัทญี่ปุ่นก็มีคนญี่ปุ่นแชร์ไปด้วยค่ะ ส่วนโพสต์นี้เอาภาพอาคารมาเปรียบเทียบให้ดูเลย เขาบอกว่าสถานการณ์ความเสียหายในกรุงเทพ ภาพซ้ายคืออาคารที่สร้างโดยบริษัทโอบายาชิของญี่ปุ่น ส่วนภาพขวาคืออาคารที่จีนสร้าง ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติครั้งนี้ หวังว่าการช่วยเหลือจะผ่านไปอย่างราบรื่น ความเสียหายในกรุงเทพครั้งนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจริงๆนะคะ ซึ่งเราก็อาจจะต้องเรียนรู้จากญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศที่เชี่ยวชาญและก็มีความรู้ในการรับมือแผ่นดินไหว ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ให้ความสนใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้มากๆเลยนะคะ เพราะคนญี่ปุ่นหลายคนสนใจประเทศไทย และหลายๆคนเนี่ยก็มีแผนกำลังจะมาไทย ยิ่งมาเกิดช่วงใกล้ๆกับสงกรานต์ด้วย คนญี่ปุ่นต่างก็เฝ้าติดตามเพื่อพิจารณาว่าประเทศไทยปลอดภัยแค่ไหน และต้องเตรียมรับมือยังไงกันบ้างนะคะตอนนี้ทุกคลิปทุกเหตุการณ์ทุกการอัปเดต ก็มีคนญี่ปุ่นแชร์ไปตลอดนะคะ รวมถึงการค้นหาสาเหตุของตึกถล่มและการค้นหาผู้สูญหายก็ยังคงมีรายงานอัปเดตข่าวในญี่ปุ่นอยู่เรื่อยๆนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกความสูญเสีย และความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าประเทศไทยจะสามารถฟื้นฟูจากเหตุการณ์นี้ได้อย่างรวดเร็ว และกลับมาเป็นจุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยและน่ามาเยือนสำหรับทุกคนอีกครั้งนะคะ ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราก็เข้าวาร์ปไปร้านของเราไปช้อปปิ้งของญี่ปุ่นราคาถูกได้ที่ Shopee marumura หรือ LINE @maruwa แต่ถ้าไม่รู้จะเข้าไปซื้ออะไรในร้านตอนนี้เราเปิด Super Thanks แล้วนะ สามารถสนับสนุนค่าข้าวของทีมงานได้เลยจ้า